ในเมื่อเราสอนการปาดเค้กไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้สอนในการใช้หัวบีบ เราจะมาบอกว่าในการแต่งเค้กของเราเนี่ยยังไม่ใช้หัวบีบก็ได้นะ เราสามารถใช้ขนมที่เราหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเอามาใช้ในการแต่งเค้กได้ง่ายๆ แล้วก็ทำให้เค้กของเราดูสวยดูดีมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละอย่างที่เราใช้เนี่ยใช้อะไรบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่กันบ้าง อันดับแรกเลยโอริโอตัวนี้ ห้าบาท อันนี้จะเป็นสติกโก้ช็อก ห้าบาท ถูกมาก แล้วก็ต่อไปนะคะ United Almond อันนี้ สิบสอง บาท แล้วก็จะมีช็อกโกแลตเหรียญทอง สิบห้า บาท แล้วก็ต่อมา ช็อกโกแลตคิทแคท คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอันนี้ ยี่สิบสาม บาท แล้วก็อันสุดท้ายนะ อันนี้ก็คือ Ferrero Rocher นะ ราคา สี่สิบแปด บาท อันนี้คือแพงที่สุดแล้วในนี้นะคะ เราขอคิดเงินก่อน รวมทั้งหมดอืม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  ห้าบาท บวกห้าบาท แล้วก็บวกสิบสอง บวกสิบห้า บวกยี่สิบสาม ก็บวกสี่สิบแปดบาท หนึ่งร้อยแปด บาทนะทุกคน วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบ หนึ่งร้อยแปด บาทในการแต่งเค้กนะ มาดูกันว่าแต่งออกมาเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบไหนกันค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่เราใช้ในวันนี้นะ ก็จะมีกรรไกร แล้วก็มีดหยัก มีดฟันเลื่อยแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็สามารถใช้มีดธรรมดาได้ อันดับแรกในการแต่งเค้กของเราในวันนี้นะทุกคน เราจะใช้ตัวนี้ก่อนเลย โอริโอ ได้สามชิ้นแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังอะมันจะเป็นหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆอะส่วนตัวคือไม่ค่อยชอบเลยนะ ออกแบบมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ชอบหน้า original มากกว่า เพราะว่าเวลาเราแยกออกมาอย่างเงี้ย เวลาแต่งเค้กอะคือมันไม่เหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นหนูขอหน้าเดิมสองข้างได้ไหมคะ โอริโอ โอริโอเนี่ยเราขอหั่นครึ่งก่อน ปะกดให้มันมีความรู้สึกว่าเออน้องลงไปในเค้กหน่อยนะ ใช้โอริโอตัวนี้เป็น main ก่อน อ่ะแบบนี้ก็เริ่มมาละ แล้วก็ต่อมานะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นอันนี้ ตัดออกมาจ้ะ เราจะตัดออก แกะซะเด็กๆ แกะเรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราว่ามันอร่อยดีเพราะว่าข้างในมันมีถั่วด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ อันนี้เราขอหั่นหน่อย แตกว่ะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมมันจะมีถั่ว เอาจริงวันนี้ถุงมือมันหลวมๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปโรยบนนี้แหละ เราไม่กลัวนะ มันเป็นความครีเอท ไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิด ใครอยากแต่งอะไร ใครอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเลย วันนี้ฝนตกนะทุกคน อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะ ต่อมานี้ สติโก้จากสติโก้ สำหรับเราเราก็คิดถึงสมัยเด็กๆ หักแล้วก็เสียบ เข้าไปอะไร มีความเป็นกิมมิคเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปคิทแคท เอากรรไกรมาเพื่อ <laughs> ดู เออก็ไม่ได้แย่เพราะแบบมันจะรอดไหม มีความที่แบบ ขาดไม่ได้เลย Ferrero Rocher ที่จะทำให้เค้กของเราดูสวยดูหรูดูแพงมากขึ้นนะคะทุกคน จัน อ่ะ สิบห้าบาท ก็ได้นะก็โอเคอยู่ แทรกๆเข้าไปแทรกๆเข้าไป เดี๋ยวเราจะดูมุมก่อนว่าเราอยากได้ตรงไหนที่มันเป็น first impression ของเรา เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเค้กของเรานะ เป็นการแต่งเค้กง่ายๆ โดยการใช้ขนมเลยทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็สามารถไปซื้อมาทำตามกันได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย